คุณนัทคะภาระจำยอมกับทางจำเป็นเนี่ยต่างกันยังไงคะ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้มีคนเข้าใจกันผิดเยอะเนาะทางจำเป็นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเวลาที่เรามีที่ดินตาบอดแล้วไม่มีทางออกสู่สาธารณะถ้าเกิดว่าเราตกลงกับที่ดินแปลงข้างเคียงไม่ได้เนี่ยเราจำเป็นต้องยื่นฟ้องต่อศาลนะครับศาลก็จะสั่งมาให้ที่ดินแปลงนี้มีทางเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับในการออกสู่สาธารณะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าทางจำเป็นเนี่ยศาลท่านจะสั่งให้มีเท่าความจำเป็นก็คือเป็นทางเข้าออก เช่น ทางเดินของคนในการเข้าออกสู่สาธารณะเท่านั้น การใช้สิทธิ์ทางจำเป็นต้องกระทำด้วยความสุจริต และทำให้เกิดความเสียหายต่อที่ดินแปลงข้างเคียงน้อยที่สุด แต่ภาระจำยอมเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ตกลงกันในที่ดิน 2 แปลงหรือมากกว่า และจำเป็นต้องไปจดทะเบียนที่นิติกรรม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมมีที่ดินแปลง A อยู่ แล้วผมต้องการที่จะมีทางออกสู่สาธารณะ แต่ว่าเป็นทางที่รถเดิน และสามารถที่จะมีพื้นที่ในการปักเสาไฟฟ้าขยายเขตไฟฟ้าประปาเข้ามาในที่ดินของเราได้เนี่ย อันเนี้ยเราก็ต้องไปคุยกับที่ดินแปลง B นะครับว่าเราสามารถที่จะขอภาระจำยอมจากเขาได้หรือเปล่า แล้วความกว้างของทางออกสู่สาธารณะเนี่ยมีความกว้างกี่เมตรนะครับแล้วยาวกี่เมตร สาธารณูปโภคที่จะเข้ามาเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งที่ดินตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ของเรา แต่เรามีสิทธิในการใช้ทางเข้าออกเท่านั้น และถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมติดตามเพจ Nat Pocket Dev ครับ